Can you believe it?
เขาเริ่มแล้ว
อะไรนะ
เขาเริ่มแล้ว
อ๋อเริ่มแล้วเหรอครับ
เริ่มแล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากครับชูป้ายอย่างเดียวครับผม
ครับผม เฮ้ยอย่าคิดว่าคุณมีคนเดียวผมก็มี
มีอะไรฮะ
อ้าวหายไปไหนวะ
อ้าวไหนไหนไหน
นี่ข้างหลังไง
นี่
ไหน ไหน
นี่
นี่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 
นี่มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
นี่นี่อ่านว่า
SaveLVG
Save LVG ใช่ครับช่วงนี้น้ำมันลดไงแต่ว่าแก๊สยังแพงกว่าเดิมเลย
ใช่ อ่า ใช่เวลา
นะราคาน้ำมัน
ใช่
ไปเติมเนี่ย
น่ะมันขึ้นอ่า
ราคาน้ำมันเนี่ยมาพวกแล้วราคาแก๊สก็ต้องขึ้นไป
ใช่ ใช่ครับ
ใช่อันนี้นะอันนั้น
เลย ต้องเป็น Save
LPG
อะไรนะอันนั้น
LPG
LPG อ๋อแล้วอันนี้
ครับผม LVG
LVG
LVG อ๋อ
มันคนละอันกันนะ
ผมนึกว่าเป็นแก๊ส LPG
เอ อ
เป็น Louis van Gaal
อ๋อหลุยส์
ครับ
Van Gaal
ต้องรักษาไว้โค้ชระดับ
ต้อง
ต้องเซฟไว้นะ
ปูชนียบุคคล
ใช่แก่แล้ว
อืม
ใช่
ใช่
ยังนี้อายุ65
ฮะ
66 แล้ว
อย่าไปด่าแกเยอะแก
อ่า
อย่าไปด่าแกเยอะ
ไม่ยืนแกไม่อะไรอย่างเงี้ยเออแก
ฮะ
ใช
แก่กระดูกกระเดี่ยว
่
เขาทำเต็มที่แล้ว
มันก็ดี
ครับผม
อืม
ครับผมแมนยูช่วงนี้
เขาจะทำเต็มที่นี่คืออะไรฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูบอลเลยครับเห็นว่าแมนยูนี่ได้
ฮะ
โชว์จังเลยว่าได้ไปแชมเปี้ยนลีกได้ไปเตะลิเวอร์พูลไม่ได้ไป
อ่าใช่ ก็ทีนี้เห็นศัตรู
เออ เห็นจับสลากกันอยู่ในสายหมูยิ้มกริ่ม
ครับ
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมี
อยู่กับวอล์กบวก PSV
โอ้ยสบาย
สบาย
เป็นไง
สายอ่อน
ล่าสุดเป็นไงฮะ
สายอ่อนอ้าวเ
สายอ่อน
ผมไม่ได้ช่วงนี้ก็ไม่ได้ดูบอลเหมือนกัน
ข้ารอบ แล้วพี่บูได้ดูบอลไหม
นอนน้อย
นอน
ไม่
Okay.
นอนน้อยนี่ดูบอลเยอะหรือไง
ไม่ค่อยได้ดู
ไม่ค่อย
ไม่มีใครเขาดูเลย
ไม่ได้ดูเลย
จบปิดแต่เพียง
เออ
จบ
เท่านี้ ครับ
มันจะเป็น
เฮ้ยนี่ผมมีสัตว์เลี้ยงด้วย
คือ
เต่า
คือ
เดี๋ยวจะส่งไปกัดสตั๊ดนักเตะแมนยู
ทำไมฮะ
โอ้โหวิ่งกัน เหนื่อยเหลือเกิน
โอ้โหนี่
นี่เต่าจะวิ่งกัดสตั๊ดอยู่แล้วฮะ
ได้ข่าวว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยยิงเวสต์แฮมไปได้0-0
ครับ
แฟนบอลด่ากันยับโอ้โหนี่มันแมนยูหรือว่ามันทีมอบตจากที่ไหนเนี่ย
โอ้โห เออ
เออใช่ไหม
ใช่
ใช่
กลางสัปดาห์เห็นเจอวอล์ฟบวกยิง2ประตูนี่
อืม
เออ
ชนะชัวร์ๆอ้าว
แพ้
หัวบวกเขายิงได้3 ลูก
อืม
เอาเหรอ
ครับแพ้
เอ้า
แต่ก่อนนี่เราเห็นเกมรับเหนียวไง
ครับ
อืม
Louis van Gaal เห็นแฟนบอลบอกตะโกน attack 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 Louis van Gaal บอกมาเดี๋ยวบุกให้ดู
อ่าใช่ใช่
Attack Attack นี่ใช้ซักผ้า
ไม่ใช่นั้น
อันนั้นคือ
attack แปลว่าบุกบุก
อ๋อแล้วบิส
บุก
attack อ่ะ เอาเงียบ
ง่อย
เงียบง่อยปล่อยไปข้ามนี้แอร์ดัง
ง่อย
นะเริ่มใหม่ครับ
ครับผม5 4 3 2 Louis van Gaal เนี่ย
3 2 1
ครับ
ครับ
พอแฟนบอลตะโกน attack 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 ปั๊บมาเดี๋ยวบุกให้ดู
แล้วเป็นไงฮะ
เออ
ยิง2 ลูก
ยิง 2ลูกแล้วว่าบวกยิง
3
อืม จริงๆสองลูกก็ไม่นับไอ้ลูกโหม่งเข้าโกลตัวเองของวบวกอะ น่าเกลียดมากเลยอะ
คือ
ไม่เป็นไร
กะว่าเข้ารอบแบบทุเรศก็ไม่เป็นไร
เป็นประตูเหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยห Louis van Gaal นึกในใจบอกเนี่ยให้กูบุกเป็นไงแพ้เลยสัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับ แล้วก่อนได้ข่าวว่าตอนที่
ครับ
ลิเวอร์พูลแพ้นิวคาสเซิล0-2เนี่ย
ฮะ
โอ้แฟนผีดีด้าเลยนี่
โอ้ยผมไม่ใช่
ดีด้า
ผมผิดหวัง
จริงๆเขาลิเวอร์พูลตอนนี้ยังไม่มีแผนจะปลดนะจริงๆไม่มีแผนจะปลดเดี๋ยวเจอเก้นคล็อปนะ
ครับโอ้ย ครับ
แฟนลิเวอร์พูลอย่าเพิ่งตกใจไปนะที่แพ้นิวคาสเซิลอ่ะ
โอ้สบายสบายช่วงนี้นี่แมนยูก็อย่าเพิ่งไปปลดนะฮะนี่ฮะ
ยังไม่มีแผน
ครับ
แผ่นป้ายที่ผมถือทั้งชั่วโมงครับ
เพราะว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย
ครับ
ผมก็เสียใจเหมือนกันนะที่แพ้นิวคาสเซิลเพราะวันนั้นผมเชียร์เต็มที่เลย
ทำไมฮะ โอ้โห
อืม
ได้โปรดครับกราบเท้าก็ยอมแล้ว
ก็หลังจากนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะแบนตัวเองจากการเชียร์ลิเวอร์พูล
นี่เดี๋ยว
ครับ
หนึ่งนัดด้วยกัน
ซึ่งนัดนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฮะ
เกิดขึ้นไปแล้วในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วลิเวอร์พูลเสมอซียง0-0
จันไร ทุเรศ ช้างยิ้ม อีรูตูดตัน
โอ้
จบ
นี่แสดงว่าข่าวร้ายต้องมาสุดสัปดาห์นี้ใช่ไหม
สุดท้ายนี้ลิเวอร์พูลโอ้ยแต่ลิเวอร์พูลฟอร์มไม่ดีอ่ะ
พอไม่ดีอย่าไปยุ่งเลย
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากันเอาเต่าเก็บก่อน
ค่อยสบายใจหน่อย เอาเต่าเก็บก่อน
เริ่มรำคาญแล้ว
แล้ว
นะฮะ
ผมสงสัยอย่างหนึ่งลิเวอร์พูลทำไมแพ้นิวคาสเซิลคือไม่น่าแพ้เลยอ่ะนิวคาสเซิล
อะไร คือ
อ่อนมากเลยนะ
ผมต้องการแจกแต้มไงต้องการให้ทีมที่แบบอยู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษมานานเนี้ยอยู่กับทีมต่อไปอยู่ในลีกต่อไป
คือกลัวไม่สนุกกลัวไม่สนุก
ผมไม่สนุก
แพ้2 เม็ดเลยนะ
ชนะ บ่อยๆใครเล่นด้วยอ่ะ
ไม่งั้น
แพ้ 2 เม็ดเลย
ลิเวอร์พูล
นี่ถ้าชนะไปเดี๋ยวลุ้นแชมป์ลุ้นจ่าฝูงกันลำบากเลย
อันเนี้ ยชนะแมนซิตี้
ครับ
ชนะเชลซีชนะเซาแธมป์ตัน
ครับ
ชนะบ่อยๆใครจะเล่นด้วยอ่ะ
เออ
ชนะบ่อยๆใครจะเล่นด้วย
ก็ต้องเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
แพ้มั่งที่
แพ้มั่งเจอลียงก็เสมอไป
แพ้มั่งแพ้มั่ง เออ
ซียง
ส่งก็เสมอไป
ใช่ใช่
ชนะบ่อยๆใครจะเล่นกับลิเวอร์พูลล่ะ
ใช่เหมือนแมนยูอะเหมือนแมนยูแพ้ว่าบวกก็แพ้แพ้อย่าชนะเยอะ
ก็ แพ้เจอเวสต์แฮมเสมอเจอ PSV ก็
อย่าชนะบ่อยๆใครมันจะไปเล่นด้วย
มาแล้วเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวแพ้บ่อยๆเขา
เออ
แพ้บ่อยๆเขาก็ไม่อยากจะ
แพ้บ่อยๆค่อยๆชินไง
คือแมนยูนี่ตกรอบมา
ครับ
ถือเป็นการทำตามสัญญาที่ผมให้ไว้กับไฮ
ว่า
เราจะมาเล่นยูโรป้าด้วยกัน
เราจะทำตามสัญญา
เราจะทำตาม เตรียมพบกับเพจสปอร์ตเพจ Smmsport V2 เร็วๆนี้
ครับ
อืม
ครับ
ผมโดนแบน
เราเล่นเพลงนี้ดีกว่า
เพลงอะไรฮะ โอ้โห นี่เพลงหมา
ครับผม
ขอเพลงแมวหน่อยฮะ
ไหนแมววะ
ไม่มี
ไม่มี
นี่แหละ
เอาใหม่เอาใหม่ขอเพลงไก่เพลงไก่
คือช่วงนี้อย่างเงี้ยแมนยูฟอร์มไม่ค่อย
ไก่ ของเล่นเยอะ
เนี่ยไปหมดแล้ว
ดีอ่ะเราต้องแบบเออ
สมองเขาแพ้พวกบวกมา
เนี่ยแฟนแมนยูเป็นอย่างนี้แหละ
ไปยับแล้วโอ้โหก็
วันนี้ต้องหาเครื่องเยียวยาหัวใจ
ครับผมก็ได้ข่าวว่าตอนนี้
ใช่
ให้มึงดักดิ
เนี่ย
เอา
เอาไปใหญ่เลยเอา
วางไว้ตรงนู้นก่อนเอาวางไว้ตรงนู้นเอาฐานออกเออ
เงียบๆเอานี่ถอดถ่าน ถ่านออก
อ่ะเรียบร้อย
จบแล้วนี่คือการปิดที่เรียบง่ายมากนะฮะก็สรุปง่ายๆวันนี้สาระไม่มี
ครับผม ไม่มี
นะครับหน้าตาดีเป็นวันครับ
มานั่งบ่นกันเละเทะไปหมด เล่นไม่นัดด้วยเล่นไม่นัด ด้วย
อ่ะก็ถือว่าเป็นการต้อนรับแล้วกันของ
ไม่มีอะไรเนาะ
Manchester United นะครับในการลงหล่นมาเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีก
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีสาระ
ครับผม
อืม
ลิเวอร์พูลเนี่ยเข้ารอบเป็นจ่าฝูง
จ่าฝูง
จ้ะ
ของกลุ่มแมนยูเข้าตกรอบมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมระดับซีด
เป็นทีมวาง
ทีมวางเหมือนกัน
ฉะนั้นคือต่อให้เป็นทีมจากต่างแดนต่างลีกกันก็ไม่สามารถเจอกันได้
ใช่
อืม
ดังนั้นบอกเลยว่าทีมที่ลิเวอร์พูลจะเจอในรอบต่อไป
โอ้นี่ฟันธงเลย ล่วงหน้าเฮ้ยเฮ้ย
หรือ
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่จบ
อ๋อยังเหรอ
หรือที่แมนยูจะเจอในรอบต่อไป
ครับ
ครับ
โบรุสเซียดอร์ทมุนด์
เจอกับ
เจอแน่
เฮ้ย
ใครสักคน
โอ้
โดนแน่ๆโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บาเลนเซียอย่างนี้
ท่านพิฟันธงเลย โอ้โห
มีแน่ไม่ลิเวอร์พูลก็แมนยู
มีแน่เซบีย่าอย่างนี้โดนแน่
แต่ที่แน่อะไรก็ได้ครับยกเว้นคนนี้ฮะ
ฮะนี่
เซฟ Van Gaal
ใช่
ไม่มีมาฮะไม่มีมา
ไม่มีครับ
ผมก็รักของผมเข้าใจบ้างไหม
ไม่แต่ผมก็ save เหมือนกันนะ
เซฟอะไรฮะ
save
เซฟ Van Gaal
ให้มันอยู่ไปนานๆ
ไม่มีอะไรนะ
เซฟ Van Gaal
อยากรู้ว่ามันจะทำอะไรได้บ้างให้มันอยู่ไป
อ่ะ เอาเป็นว่า
นะ
ให้มันแก่ตายคาสนาม
จบรายการนี้เรามาช่วย save กันต่อ
ครับ
นะฮะมาช่วยถ่ายกันถ่ายรูปเนี่ยลงใต้คอมเมนต์เนี่ยของเราเนี่ยแล้วชูป้าย save Van Gaal กัน
save Van Gaal กัน
ถูกต้องช่วงนี้
ชวนทั้งแฟนแมนยูลิเวอร์พูลเชลซีอาร์เซนอลแมนซิตี้
ครับ
แอสตันวิลล่า
ใครในโลกนี้มา SaveLGV เพราะว่าน้ำมันแพง
ครับ ใช่ หันไปใช้แก๊สโซฮอล์กัน
แก๊สโซฮอล์กัน
ไม่ใช่
ฮะ
อันนี้ LVG อ่ะ
อ๋อ LVG ลืม
อ๋อเหรอ
เออ
เนี่ยลืม
Okay.
เออ
ช่วงนี้สมองไปหมดแล้ว
พอแล้ว
พอ
ครับผม
เดี๋ยวคนดูจะเปลือง 3G กันนะ
ถ่ายนานด้วยหลังๆนี่ส
ถ่ายนั้นด้วยอ่ะ
พอละ
ปอนเซอร์ก็ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
อยากจะพูดแบบ โอ้โหนี่ครับเว็บไซต์นี้ฮะสนับสนุนเรานะครับเขามาขายครีม
อ่า
โอ้โหมาเลย
มาเลยครับติดต่อมาเลยฮะ
ให้เราเอาครีมทาโชว์ได้
ได้นะได้ใช่ไหม ได้ได้ได้
ได้จะเอาครีมทาตูดจะเอากากเกลืออะไรก็มาเหอะ
แต่หายคนเดียวนะถ้าทาตูด โอเค
โอเคครับผม
มา วันนี้ลาเลยแล้วกัน
อ่ะ
ลา
ครับผม
ไปกันเถอะ
นะลา
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 สวัสดีครับ
2ผีขยี้หงส์ ขยี้อะไรวะ